เคยเป็นไงไหมครับ เปิดหนังสือฟิสิกส์มาแล้วแบบ โอ้โห นี่มันภาษาอะไรเนี่ย เหมือนอ่านภาษาต่างดาวเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสวิชานี้กัน มาเปลี่ยนยาขมๆเนี่ย ให้กลายเป็นของหวานที่เราพิชิตได้แบบสบายๆเลย
คือคำนวณก็เยอะแยะไปหมด สูตรนี่ก็ต้องจำ และพอทำโจทย์ไปต้องหลายข้อนะ ก็ยังงงอยู่ดี ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้เป๊ะๆเลยนะ ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ ไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียวแน่นอน จริงๆ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย แต่ถ้ามีคนมาบอกแล้วครับว่าไอ้การท่องจำโจทย์จำวิธีทำเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดก็ได้ เออ น่าคิดนะ ซึ่งแนวคิดนี้แหละครับ คือจุดสำคัญเลยนะที่จะเปลี่ยนวิธีการเรียนฟิสิกส์ไปตลอดกาล แล้วก็เป็นหัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงทางแยกแรกที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ ในการเรียนฟิสิกส์นั่นก็คือ ระหว่างการท่องจำกับการทำความเข้าใจ เราจะเลือกเดินไปทางไหนดีล่ะ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ การท่องจำเนี่ยมันก็เหมือนเราเอาไพ่มาต่อเป็นบ้านนะครับ มันดูเร็วนะ แป๊บเดียวเสร็จ แต่แค่ลมพัดมาเบาๆ หรือแค่เจอโจทย์ที่มันพลิกแพลงไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ พังครืนลงมาเลย แต่กลับกัน การทำความเข้าใจ มันคือการสร้างฐานรากที่แข็งแกร่งครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยในตอนแรก แต่ไม่ว่าโจทย์จะมาไม้ไหนนะ เราก็ยังยืนอยู่ได้ เพราะต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับว่า ในห้องสอบจริงๆอะไม่มีใครเขาออกข้อสอบแบบเดิมเป๊ะๆหรอก จริงไหมครับ
แล้วไอ้เทคนิคที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันมาจากใครกัน ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ มันไม่ได้มาจากอัจฉริยะฟิสิกส์ที่เกิดมาก็เก่งเลยนะครับ แต่มาจากคนที่เคยเรียกว่าเกลียดวิชานี้เข้าไส้มาก่อนเลยแหละอ่ะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเรื่องราวมันยิ่งน่าติดตามขึ้นไปอีก จริงไหมครับ
เส้นทางของเขาเนี่ยเริ่มต้นเหมือนกับหลาย ๆ คนเลยครับ คือช่วงม.1 ม.2 เนี่ยไม่ชอบฟิสิกส์เลย แบบทำไมต้องคำนวณเยอะขนาดนี้ แต่แล้วมันมีบางอย่างเกิดขึ้นครับ ตอนม.3 มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ที่พลิกทุกอย่างไปเลย และผลลัพธ์ของมันนั่นแหละครับ ก็คือคะแนนสอบเข้าเตรียมอุดม ที่ใครเห็นก็ต้องแบบ โอ้โห ทึ่งไปเลย
และนี่แหละครับ บทพิสูจน์ 100 คะแนนเต็ม คือตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเครื่องยืนยันเลยว่า วิธีการที่เขาค้นพบเนี่ยมันใช้ได้ผลจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูที่พูดกันลอยๆแม้แต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยผลลัพธ์ที่จับต้องได้แบบนี้เลย
แล้วอะไรล่ะคือเคล็ดลับนั้น อะไรคือ moment ที่แบบ อ๋อ ที่มันเกิดขึ้นตอนม.3 กันนะ เอาล่ะ เรามาแกะรอยความลับนี้กันดีกว่า ความลับที่เปลี่ยนเด็กคนหนึ่งที่ไม่ชอบฟิสิกส์อะให้กลายเป็นเทพได้เลย
นี่แหละครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำว่าการจับหลัก คือมันไม่ใช่แค่การจำนะครับว่าโอเค แก้โจทย์ข้อนี้ต้องทำ step 1 2 3 4 ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการเข้าใจลึกไปถึงขั้นที่ว่าทำไมเราถึงต้องเดินแบบนั้น มันเหมือนกับว่าเรามีแผนที่อยู่ในมือ ไม่ใช่แค่จำทางเดินพอเรามีแผนที่เนี่ย ต่อให้ถนนเส้นหลักมันปิด เราก็ยังหาทางใหม่ หาซอยลัดไปสู่จุดใหม่ได้เสมอ เห็นภาพไหมครับ
แต่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องจำอะไรเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือการจำแบบเข้าใจ นึกออกไหมครับ มันเหมือนกับเวลาเราจำเนื้อเพลงโปรดของเราได้ขึ้นใจนะ เราไม่ได้มานั่งท่องจำใช่ไหมครับ แต่เราจำได้เพราะเรารู้สึก เราอิน เราเข้าใจความหมายของมัน ความจำแบบนี้แหละครับ ที่จะอยู่กับเราไปตลอด แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ๆ โอเค แล้วเราจะจับหลักให้ได้ยังไงล่ะ นี่เลยครับ มีเครื่องมือลับมาให้ เป็นเครื่องมือที่ทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาใช้เองได้เลยนะ เทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่าแฟ้มข้อผิดพลาดครับ วิธีการนี้จะบอกว่าง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ แต่โคตรทรงพลังเลยครับ ง่ายๆ แค่ 3 สเต็ปนะ 1. รวบรวมทุกข้อที่เราทำผิด หรือข้อไหนที่แบบทำแล้วติดทำแล้วงง เอามาไว้ในที่เดียวกันก่อนเลย 2. ไม่ใช่แค่แปะโจทย์เฉยๆนะครับ แต่ให้แปะเนื้อหาหรือสูตรที่เราลืม ที่เรานึกไม่ออกลงไปด้วย และ 3. ก่อนสอบ แฟ้มนี้แหละครับ จะกลายเป็นคัมภีร์ส่วนตัวของเรา ที่ชี้เป้าจุดอ่อนได้แบบแม่นที่สุด แล้วทำไมเทคนิคนี้มันถึง work ขนาดนั้น ก็เพราะว่า 1 เลย มันคือการเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งของเราไงครับ เราพลาดตรงไหน เราอุดตรงนั้น 2. มันบังคับให้เราต้องกลับไปหาหลักการที่เรายังไม่เข้าใจ ที่เราพลาดไปจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือเครื่องมือการเรียนรู้ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อตัวเราเองโดยเฉพาะ ไม่มีของใครเหมือนของเราแน่นอน
โอเค ทีนี้พอเรามีทั้งหลักการที่ต้องยึด แล้วก็มีเครื่องมือดีๆ อยู่ในมือแล้ว เรามาดูกันต่อเลยครับว่า ทั้งหมดนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อวิชาฟิสิกส์ไปตลอดกาลได้ยังไง
และนี่คือบทสรุปสุดท้าย คือการเปลี่ยน mindset ครั้งใหญ่เลยครับ คือเราต้องเลิกเป็นแค่นักแก้โจทย์ ที่แบบมองหาแต่คำตอบสุดท้าย แต่ให้เปลี่ยนมาเป็นนักคิดเชิงหลักการ คือคนที่มองเห็นความเชื่อมโยง มองเห็นความงามของวิทยาศาสตร์ที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังโจทย์เหล่านั้นให้ได้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับ ลองนึกถึงบทเรียนฟิสิกส์บทล่าสุดที่เพิ่งเรียนไป แล้วลองถามตัวเองดูว่า หลักการที่สำคัญที่สุดของบทนั้น มันคืออะไรกันแน่ ลองพยายามหาคำตอบให้เจอนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นตั้งคำถามเล็ก ๆ ในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเรียนฟิสิกส์ของเราเลยก็ได้ครับ